สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะลูก โอ้โหเลย
โอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาไปหาเมะแล้วหาเมะแล้ว
ไปไหน ไปนั่งอยู่กับย่าไปเร็วนั่งรอกินข้าวจี่กับย่าไปเร็ว
โอ้เอฟเฟกต์มากเลยแถวนี้โอ้ควันไฟ
ฟิก
เอฟเฟกต์ควันไฟ
อันนี้ไม่เป็นเทนี้ไม่เป็น
อันนี้มีควันใส่
ไม่ควันใส่เอามา จีข้าวจีนะคะ FC เช้าเช้านะคะจะ
อันนี้ควันไฟ อันนี้ควันไฟนะ
มีควันไฟนะ
แม่พีก็จะจีข้าวจีให้น้องแอดมินอะไรนะมาตรงไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อันนี้
โอ้อยู่นี่อ่ะ มา
โอ้พนักงานตำรวจตำหมาท่าเนี่ยนะเว้ย
นางหอบตกหาท่า
โอ้
บอกว่านั่งอยู่นี่อาชินั่งอยู่นี่
เดี๋ยวค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะคะตอนนี้โอ้ข้าวจีปั้นใหญ่
นั่งอยู่นี่อ่ะนั่งแล้ว ข้าวจีปั้นใหญ่อิ่มได้ 3 ค่น
นี โอ้กิน
อิ่มได้3 คนใช่ไหมมิน
กันทั้งบ้าน
อิ่มได้ทั้งบ้าน เรียกป้าที่บ้านมาป้าที่บ้านมากินข้าวจีกันเรียกจี บ้าน เรียกบ้านเร็ว
เรียกบ้านมากินข้าวจีเร็ว
อุ๊ยแก้มแตกแล้ว
ขนาดท่าอยู่ได้หั่นน่ะ
แก้มมันแตก บ่
หน้าท่าโลซันเธออยู่ได้หั่นน่ะ
แก้มมันเตะ
ยังเตะอยู่
บ้านกินข้าวจีบ้าน
โอ้ย
บ้านกินข้าวจี
บ้าน
บ้านกินข้าวจีกัน
รอ จอจื
โอ้เดี๋ยวมันเบี้ยไปเอาน้ำมามัดผมมาด้วยลูกนะ
บัดแล้วจ้ะ
โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็จีข้าวจีปั้นใหญ่ปั้นยักษ์นะ FC
หน่อย
เดี๋ยวมันยังไม่สุกนะลูก
ขอหน่อยขอหน่อย
เอา
ขอหน่อยขอหน่อย
โอ้ขอหน่อยขอหน่อย
ขอหน่อย
พอจับหน่อย
เขาจับหน่อยเขาจับหน่อยโอ้สีนี่คือสแมนพึ่งวานนี่เนาะไม่ออกเลยสีนี่ ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวย่าจีให้
ไม่อยู่ตรงนี้นะ
ฮะ
จีไม่ได้มันควันมาลูกมันจะโดนดินแล้วเราจะกินไม่ได้
โอ้มันควันลูกเดี๋ยวมันไฟไหม้
เดี๋ยวย่าจีให้ย่าจีให้
งานนี้จะสุกไหมข้าวจีละ
ไม่งานนี้ จะสุกไหมเนาะนี่อันนี้ข้าวมันเกลือก่อน
โอ
โอ้ไม่สุก้นะมีอะไรทำอย่างนั้นอ่ะ
มันไกลลูกมันไม่สุก
เล็บมีเนี่ยโดนอะไรมาเนี่ย
ไปทาสิ
บุ๋ยทำไมเป็นสีเขียวเลยลูกสีเขียวสีน้ำเงินเลยล่ะ เอาไปให้แม่ดูหน่อย
มาดูดิแม่ดูมันเป็นอะไรนะ
เอามาดูเนี่ยดูนะทำไมเป็นอะไรอย่างนั้น
อ้าวมันเป็นอะไรลูกหือ
เป็นอะไรนะ
อู้หนูมาทาให้เหรอ
ใครถ่าให้ใครทำให้
หนูทาให้เหรอลูก
หนูจะให้
หนูทาให้เมื่อคืนเหรอหนูเหรอ โอ
หนูให้ญ่ไหม หนูใหญ่ไหม
หนูให้อันนี้มันเลยยุติ
โด
อืม
โอ้โห เจ็บเลยร้องไห้เลยใช่ไหม
<laughs>
อ๋อมันมาทาให้ตรงไหนตอนไหนเนาะทำไม
โอ้ตอนมีหลับเหรอลูก
ตรงนู้นน่ะ
โอ้ตอนมีหลับแล้วมันมาน่ะ
มาตอนมีหลับบ่
มัน หนูเกิน
<laughs>
ก็จีแล้วก็จีแล้วก็จี
อ๋อ
โอ้ย เอาเรียกเลยชาวบ้านมากินเลย บ้านมากินข้าวจีกัน
บ้านก็คุยแล้ว ไม่มองมาหาเราเลยบ้านนะ
มันคุยธุระกับนั่นอยู่ โอ้สวยจังเลย มินน้อยผูกโบรอกินข้าวจี
สวยจังเลย
สวยจังเลยค่ะโอ้เก่งจังเลย
ดีมาก
กินข้าวจีปั้นใหญ่จะได้โตไวๆไปโรงเรียนกับอาพลอย
เด็บ เด็บ
อู้เป็นอะไร
เด็บสวย
เล็บช่วย เล็บช่วยโอ้ย ขโมยสีเมจิกมาแล้วเนี่ย แอบทาเล็บแล้วเนี่ยใครทาเนาะหนูเหรอ
หนู
หนูเหรอหนูอะไรหนูมินเหรอ
หนู
หนูมิน
หนูใหญ่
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 เอ้ยหนูใหญ่
หนูใหญ่เหรอลูก
หนูใหญ่มินน้อยบ่ลัว
ขโมยของใครมาเนาะ
ขโมยของมีนไปเยอะ
ยามันละมีหยดบ่เอากระตับเขาก่อนไหม
ขโมยของมีเราลงข้าง
FC
ข้าวจี่ปั้นใหญ่เลย
ปั้น อันนี้เขาบอกว่าปั้นหัวมังงา
ต้องกูคอย
พ่อแม่จะบอกว่าโอ้ปั้นห้าหัวมังงา
ปั้นผมมาเหงาบ่ โอ้น่าอร่อยจังเลย น่าอร่อยจังเลย ได้ผมแล้ว มีอย่างอีกไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีเลย เป็นไรช็อกอันเดียวก็พอเนาะ ง่า ล่ะเฮ้ย เดี๋ยวเปรี้ยวเห็นนะเปรี้ยวเฮ้ยใครไปทา เฮ้ยชนไว้ ไม่เห็น
เออกลัวเปรี้ยวโอ้กลัวเปรี้ยวเลยสิโอ้ซ่อนไว้แบบนั้นเหรอ
เปรี้ยวว่าใครขโมยฉี่แม่มาทาเล็บ
กลัวเปรี้ยวไหม
มินจะว่าไง
มินจะว่ายังไงซ่อนไว้อย่างนั้นเหรอ
ใครขโมยฉี่แม่ไปเนาะ ชนเลยเหรอ
อ๋อซ่อนเปรี้ยวไว้
แม่จะได้ไม่เห็นเหรอลูกเปรี้ยวจะได้ไม่เห็นเหรอ
ไม่ให้เปรี้ยวดูไม่ให้เปรี้ยวดูเหรอ
โอ้กระต่ายนี่ว่า กระต่ายนี่ว่า นี่ กระต่ายงำงำงำ
อ้าวเอามาแค่นี้นะ
เอาสุกแล้ว
สุกแล
โอ้
วโอ้
เอาไหม
อ่ะ บิเลยบิเลย
ว้า
ร้อน
เปรี้ยวไปแล้ว
เปรี้ยวไปแล้ว
เปรี้ยวไปไหน
เปรี้ยวไปชูละ
เปรี้ยวไปดูละ
เปรี้ยวไปธุระโอ้เปรี้ยวไม่มาเอาออกมา
เอาเลย
เอาออกมาเปรี้ยวไม่ได้มาแล้วเอาออกมาเลย
เอาเลยเปรี้ยวไม่ได้มา
เปรี้ยวไม่ได้มาเปรี้ยวไปธุระ
ข้าวจี่บ้านใหญ่เลย ทำยานอาจารย์เปรี้ยวหาอยู่เนาะ
อืม อ่ะอ่ะ อ่ะ
กินก่อนเลย
กลัวเปรี้ยวว่าบ่ กลัวเปรี้ยวว่ามิ้นบ่ โอ้ย
อร่อยไหมลูก
เย็นมาก
เคี้ยวแล้วกรอบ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 
อร่อยไหมมิน มิน
กรอบมาก
อร่อยไหมอร่อยไหมลูกอร่อยโอ
เอาเล้ย
เอาอีกเอาอีก
เอาเลย
เอาอีก
ใครทำหนูเนี่ย
ใครทำหนูเนี่ย
หนูแม่หนู
ใครทำหนู
แม่หนู
โอ้แม่หนูทาให้เหรอลูก
แม่หนูเหรอ ใครทำหนูเนี่ย
แม่หนู
แม่หนูเหรอ แม่หนูใหญ่ๆนะเหรอ หนูเล็กแล้วหนูใหญ่
หนูใหญ่
มาอีกเลย ปั้นข้าวจี่ซ้ำหัวหมาเหา
กินหมดหรือยังกินหมดแล้วยัง
หมกมันแซงแล้วก็ จีข้าวจี
หมดแล้ว
โอ้เก่งจังเลย
หนูไม่กินหนูไปกิน
เอาไม่กินเหรอ น่ารักกินข้ามเดี๋ยว กินหน่อยหน้ากินหน่อยหน้าจะได้โตไวๆถ้างั้นก็ไม่กินไม่ได้ไปโรงเรียนกับพี่พลอยนะ
ข้าวมันเกลือข้าวมันเกลือ
แม่ไปโรงเรียนแล้ว
ใช่จะได้ไปโรงเรียนอ้ามเก่งจังเลย ไม่กินไม่โตไปโรงเรียนนะไม่ได้ไปโรงเรียนนะพอใครตัวเล็กเขาไม่ให้ไป
กินให้โตไวๆเราจะได้ไปโรงเรียนกัน
เห็นไหมพี่พลอย กินเยอะมาก มินก็กินเยอะๆเห็นไหมคะ มินก็กินเยอะๆไงลูกจะได้โตเหมือนพี่พลอยไง แล้วมินจะกินข้าวกับปลาทูไหม ข้าวกับปลาทูไหม กินไหมลูก กับปลาทูไหม
ไม่กินกินข้าวจี่ก็พอป่ะ กินข้าวจี่ก็อิ่มแล้วเนาะ กินข้าวจี่ก็อิ่มแล้ว
อยากกินปลาทู
กินปลาทูไหมเดี๋ยวไปให้
จะได้สลัดบ่ลูก กินปลาทูจะได้สลัดกินปลา
กินปลาทูหัวแหลมใช่ไหม
แม่ไปโรงเรียนด้วย
ทูหัวแหลม อ๋อจะได้ไปโรงเรียนด้วย
เราจะได้ไปโรงเรียนถูกต้อง จะได้ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนกับใครคะ
ไปโรงเรียนกับพี่โพช
โอ้ยจะไปโรงเรียนกับ พี่พลอยชูนิ้วหน่อยไปโรงเรียนชูนิ้วหน่อยนี่นี่มิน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  ทำแบบนี้ ชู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  ชูขึ้น เดี๋ยวชูชู ชู เก่งจังเลยตบมือแป๊ะแป๊ะ
ได้ไปโรงเรียนกับพี่พลอย
โรงเรียนกับพี่พลอยโรงเรียนกับเอามาบ้างเอาชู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 
ชูนิ้วชูนิ้วชูนิ้วแล้ว จูจู
ไป
เร็ว
จูจู
เฮ้ย
จูจู
เฮ้ยแบบนั้นแบบจูจูอ่ะ
อ่ะ ข้าวมันเกลือนี่
จากงานนี้
งั้นเดี๋ยวเบเอาไปให้เบไปให้นี่
อ๋อกินปลาทู
เออกินปลาทูกัน จะได้ฉลาด
ไม่ไปโรงเรียนกับพี่พลอย
ใช่ไปโรงเรียนกับพี่พลอย
ปลาทูใหญ่
ปลาทูใหญ่เบ๊อุ่นแล้ว
ทูน้อย
ปลาทูน้อย ไหนปลาทูใหญ่ปลาทูน้อย
อูมันทู
ค่อยลืมค่อยลงไปเอาอันนั้นก่อนเลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เออ